มา ลูกผู้ชายพันดีนักสู้นักสู้เฮ้ยต่อยซ้ายซ้ายดารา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  ซ้ายดาราซ้ายดาราซ้ายดาราซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายดารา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 ซ้าย ซ้ายดาราโอ้ยมันก็ตีซ้ายซ้ายดาราซ้ายดาราซ้ายโอ้โหล่วงไปแล้วซ้ายดารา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 เฮ้ยซ้ายดาราซ้ายดาราเฮ้ยซ้ายดารา ซ้าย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 ขวาซ้ายขวาเฮ้ย ซ้ายดาราซ้ายหลังอันนี้ซ้ายหลังแหวนนะครับผมกระทืบ ปรับบีบคอล็อกคอแล้วต่อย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 ซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาหน้ายับหน้ายับศัตรูอีกคนนึงอยู่ไหนอย่า ซ้ายดาราซ้ายดารามา ซ้ายซ้ายซ้ายดารา ซ้ายซ้ายดาราเรียบร้อยเก้าอี้มาเก้าอี้ขวาฟาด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  ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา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 กูจะไปโอ้ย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  อ้า กูโดนอะไรวะ กูโดนอะไรตายวะ ภาพย้อนนี้ข้อคำ
กรซ้ำกำซัด
โอ้
เอียไข่แตก
กูโดนอะไรตายวะ
ขนาดเกินที่55,000